วันนี้ช่างใบเฟิร์นจะมาสอนวิธีการ
ขออนุญาตนะคะตัดหน้ากล้อง
วัดไซส์พริตตี้นะคะ วันนี้ก็เรียนเชิญคุณตุ๊กตาพริตตี้ตัวแม่นะคะ เป็นอันดับต้นๆในเมืองไทย เชิญคุณตุ๊กตามาวัดไซส์ค่ะ
นี่แหละเพราะเรามาอยู่กันสี่คนนี่แหละ
อันดับแรกนะคะ หัวนมอยู่ไหน
ตรงไหน อันนั้นไม่ต้องวัดค่ะ
วัดอกอกวัดอกห่างค่ะ เราต้องเอาด้ามอันนี้อยู่ตรงตรงหัวนม
ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
แหมต้องแหวกดู
นี้ อกห่างสิบห้าเซน อันนี้คือแบบมืออาชีพนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็ต้องวัด รูจมูกค่ะ
อ๋อทำไมอ่ะ
รูจมูกกว้าง เดี๋ยวดู เห็นไหมคะ วิธีเราต้องเอาไว้ปลายแบบนี้ อยู่เฉยๆค่ะ อ่ารูจมูก เราต้องวัดแบบนี้ รูจมูกกว้างหนึ่งเซนค่ะ อันดับต่อไป ยิ้มค่ะ มุมปากนะคะ ยิ้ม ให้เห็นฟันค่ะ กว้างที่สุด กว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้ เราจะวัดริมปากบน ยิ้มค่ะยิ้ม อ่า ให้กว้างที่สุดเท่าที่กว้างได้หกเซนค่ะ
ตอนนี้ลิปสติกขึ้นไปอยู่บนนี้แล้ว
ถัดไปนะคะ อันสุดท้ายที่เราจะต้องวัดเพื่อสำหรับการแบบใส่ตัดชุดเวลาทำงานนะคะ ก็คือวัดรอบคอค่ะ รอบคอคุณตุ๊กตากันนะคะ คุณตุ๊กตาเอวเท่าไหร่คะปกติ
ประมาณยี่สิบสองค่ะ
อยู่เฉยๆนะคะ
อันนี้กูว่าเกินรอบคอ
อยู่เฉยๆค่ะ อยู่เฉยๆค่ะ
อันนี้คือ
อย่าอย่าอย่าเถียงช่างค่ะ
อันนี้
เพราะว่านี้เป็นช่าง
อันนี้คือมัมมี่
มืออาชีพ นี่ก็คือ ไซส์ร้อยห้าสิบเซนค่ะ รอบคอคุณตุ๊กตา
แล้วคิดดูว่าเอวจะเป็นไหน
เดี๋ยวเรามาดู พริตตี้ตัวแม่อีกคนหนึ่งดีกว่านะคะ ที่เราเชิญมาเป็นเกียรติแก่ช่างดีไซเนอร์แบบ professional ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณนุกซี่ค่ะ
ไม่มา
คุณนุกซี่ค่ะ
ไม่มา
คุณนุกซี่คะ
ก็ไม่มา
จะมาไหมคะ
ไม่มา
คุณสกายกิ๊กกี้คะ
ก็ไม่มา
มาวัดหน่อยค่ะ
ไม่มาทีละคนทีละคน
มาแล้วค่ะขออ่านโซเชียลมาเลยนะคะ มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเรียนค่ะสวัสดีนะคะ
คือเมื่อกี้เพิ่งทำผมแล้วพูดว่าทำไมนะ
เรียนเชิญคุณ
สวัสดีแบบสายัน
หันหันไปใส่หัวไป อ่าเรียนเชิญคุณนุกกี้ค่ะ
เอาไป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  ซี่
เรียนเชิญคุณนุกซี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดตัวแบบมืออาชีพกันนะคะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ ยีฟันค่ะ โชว์โชว์ฟันให้ทุกคนเห็นก่อนค่ะ อ๋อเห็นใกล้ๆค่ะ โอเค
เหลือง
อ่ะ แล้วเราจะมาวัดรอบอกนะคะ
อ้าวแล้วเทนยีฟันทำไม
รอบอกคุณนุกซี่ก็เหมือนเดิมค่ะ เทคนิคก็คือ เอาอันนี้ไว้ เอาตรงนี้นะคะ ปักไว้ตรงหัวนมค่ะ
ฮะ อยู่ตรงไหน น้องใบครับ
ตรงนี้
น้องใบอาจจะปะเจเฮ
ขอบคุณค่ะ
เราไม่เรียกน้องใบนะคะไม่น้องใบ
ไม่เรียกน้องไม้อ่ะ
ตาโต
ตาโต
อันนี้ก็คือว่าแฟนคลับของพวกเรานะคะก็ของเอาขนมมาให้พวกเราค่ะ
ของแฟนคลับของตา มาฝากเป็นของแพงแพง
อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดหัวนมกันต่อเอ้ยวัดรอบอกกันต่อ
อก
หัวนมอยู่ไหน อ่ะ
แค่ข้างบนสัน
อกห่างเมื่อกี้ตุ๊กตาอกห่างสิบห้าอันนี้พี่นุ๊กอกห่าง
สามสิบ
สิบหก
เฮ้ยไม่ได้ไม่จริงอยู่นี่
สิบหกค่ะ หัวอยู่ไหน
นี่ นี่ต้องอยู่ตรงนี้
สิบเจ็ดค่ะ
เฮ้ย
อกอ่ะ
คอจะชี้
อ่ะต่อไปหันมาใกล้ๆกล้องอันต่อไปต้องใกล้ๆกล้องนะคะวัดใกล้ๆอ่ะเงยหน้าค่ะ ระยะห่างรูจมูก นะ นี่เห็นไหมคะเอามาใกล้กว่ามองไม่เห็น
เมื่อกี้ก็เอาจมูกไปแล้วครั้งหนึ่ง
อ่าอันนี้ ระยะห่างรูจมูก
สองเซน
สองเซนค่ะ
ไม่ใหญ่
แล้วก็ฟันค่ะฟันอ่า กว้างกว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้ ค่ะ เจ็ดเซนนะคะและสุดท้ายนะคะ ใช้ลิปสติก สุดท้ายนะคะวัดรอบคอค่ะอยู่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบคอคุณนุกซี่เท่าไหร่
เออ ผมพี่
อยู่เฉยๆนะคะ
กูบอกแล้วว่าผมเราจะ
อยู่เฉยๆค่ะ
เราต้องทำไว้
โบฮีเมียน
อยู่เฉยๆนะคะเป็นสไตล์แบบ
โบฮีเมียนค่ะ ให้พี่ได้พูด
หกสิบเซนค่ะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูพริตตี้คนต่อไปว่าพริตตี้ตัว
พี่เหมือนเอลวิสเลย
คนต่อไปคือใครเรียนเชิญคุณ
ตึงตึง สกายคีคีค่ะ
สกายคีคีค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
เอานึกว่าแผนกล้อง
เรียนเชิญคุณสกายคีคีค่ะ
จะแพนยังไงล่ะคะ
เรามีตำแหน่งให้นั่งค่ะเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญเลยค่ะสวัสดีสวัสดี
เล่นเสร็จแล้ว
พี่พี่อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมด้วย สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำตัว่นิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
นี
ชื่อฟ้าค่ะ สกายกิกิจังค่ะ
อ่าอ่าจบจากเวทีได้ได้ชนะเลิศจากรางวัลเวทีอะไร
ทิฟฟานี
ทิฟ่ฟานี่
มิสทิฟฟานี่โชว์นะคะแล้วก็ธิดาช้าง แต่ตอนนี้ผอมแล้วไหนดูช้างน้อยนะคะช้างน้อย
ช้างน้อย ตัดแล้ว
ตัดแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาวัดกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอต้อนรับสื่อมวลชนสักครู่นะคะ
รอบอก สิบห้าค่ะกลุ่มนี้ก็ไซส์เดียวกันหมดเลยอ่ะเอาหน้าเข้ากล้องนิดนึงนะคะ
อ๋อ
อ่ะ ไซส์รูจมูกค่ะเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้า
เพื่ออะไรวะ
เงยหน้าค่ะเงยหน้าเออ
อ่า
โอเคหนึ่งเซนติเมตรค่ะ
ลงไหนเนี่ย
ฟันฟันยีให้กว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้ค่ะ ไม่พอค่ะต้องอีกค่ะ
โอ้ยขี้ฟันใครมาโดน
แปดเซนติเมตร
คนแรกคือพี่
สุดท้ายนะคะ วัดรอบคอค่ะ วัดรอบคอคุณสกายกิกกี้หน่อย
คุณจะเอาไปทำอะไรคะ
ฉันจะเอาเข้าโฆษณา
ไปทำคอหมูย่างใช่ไหมคะ
ไปตัดชุดตัดชุดมอเตอร์โชว์
ตัดชุดตัดชุดมอเตอร์โชว์ค่ะ อันนี้คือ วัดตัวแบบพริตตี้
เราวัดมายังเราวัดมายัง
มันยังไม่วัดเดี๋ยวต้องต้องวัดมันเดี๋ยวต้องวัดมันเดี๋ยวต้องวัดมัน
วัด วิธีวัดตัวแบบพริตตี้นะคะ
เดี๋ยวเราวัดให้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือ
มันกระทบเลย
ไซส์ แปดสิบเซนนะคะอ่าขอจบการวัดตัวแบบมืออาชีพ
แต่เรายังไม่ได้วัดใบเฟิร์นเลย
ต่อไปค่ะ
พริต
ค่ะ
เราจะ
ตี้เท่า
ต่อไปนะ
วัดตัว
นี้ละ
คะ
คุณใบเฟิร์น
เราล็อกตัวคุณใบเฟิร์นไว้นะคะอ่ามาค่ะนั่งค่ะ
ค่าตัวสิบล้าน เรา
ขอบคุณต้อนรับเปิดไฟไป
อ้า ววัดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ
ฉันเป็นช่างนะ
ตอนแรก
จะมาล็อกตัวฉันไมแบบนี้ไม่ได้
เราต้องวัด วัดอะไรก่อน
อก
ห่างเท่าไหร่
อ้าว อ้าว
โอค่ะเท่าไหร่
ต้องเอา
แปดนิ้ว
แต่นิ้ว
เล็กมาก
ฉันเป็นช่างนะคะ จะทำแบบนี้ฉันไม่ได้
ต่อค่ะ วัดวัดรอบ
แล้ว
อ้าว
ฟันกับรอบฟัน
เราเรามาวัดรอบสันไหล่คุณใบเฟิร์นนะคะ
อ้าว อ้าวทำไม
ทั้งหมด
กี่เซนคะ
เซนนี่อยู่ไหนอะ
ไม่เล่นตลกให้คนดูเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกว้างก่อน อ่ะ
โอเค
ตอนนี้นะคะ
สันไหล่คุณใบเฟิร์นค่ะ
สันไหล่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนยังยืดไม่สุด
อายุสุดยืดสุดค่ะ
สี่สิบนิ้วค่ะ สี่สิบเซนค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะ
ต่อไปค่ะ วัดสันฟัน
เป็น สันฟัน
เหนือ
มีฟันให้กว้างที่สุดค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ แล้วก็เอาเท้าฟันค่ะ
ครับ
อ่ากี่พันใครเนี่ย
เอ่อ
เห็นไหมคะ
ห้าครึ่งค่ะอีน้ำลาย
โอ้ยฉันเป็นช่างมืออาชีพนะคะ
แล้วก็ไว้ในส่วนของอกห่างนะคะ
ไว้ไปแล้วแปดนิ้ว
ต้องน้ำดูก่อนว่า
สิบนิ้วค่ะ
สิบนิ้วเลยเหรอ
ใหญ่ไป
คุณสิบห้าเซนเอง
ต่อไปนะคะวัดรอบคอค่ะ
ค่ะอ่ะค่ะ
อ่ะเธอพูดเธอนี้เออเธอถือไว้
อ้า ว
รอบคอของคุณใบเฟิร์น
อ้าว
คุณใบเฟิร์นชอบแนวโบฮีเมียนนะคะ
ปิดตา
อ้าว
ขนตา
อ้าวเสร็จหรือยังคะเอาไซส์เป๊ะๆเลยนะคะ
ตอนนี้ใส่
แล้วเราก็จะทุบหัวค่ะ
เอาไซส์เป๊ะๆ โอเค
ตอนนี้นะคะ
เสร็จหรือยังล่ะคะ
เดี๋ยวให้ดูก่อนค่ะ
หายใจไม่ออก
ร้อยห้าสิบเซนค่ะ
พอดีเป๊ะกับสายเลยค่ะ
เราขอจบการวัดเพียงเท่านี้นะคะ
เท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ